เขาเรียกตลาดอะไรนะพี่ ตลาดพระเหรอ
วัดกระทิงลายใช่ตลาดมีทุกวันเลยนะ
หรอ
ดังกระจายพี่ไม่รู้เหรอ
ไม่รู้เลยเนี่ย นี่ครั้งแรกเนี่ยนี่พาครอบครัวมาเที่ยวพัทยาแล้วพี่ส่งรูปมาทางไลน์ไง
นะ ครับ
อืม
นี่เขาเนี่ย
อ๋อเสาร์อาทิตย์เหรอ
ทั้งหมดทั้งใช่
อ๋อคนเยอะใช่เขาเรียกตลาดอะไรนะ
ตลาดวัดกระทิงลายวัดกระทิงลาย
วัดอะไรนะ วัดกระทิงลายอ๋อ อันนี้ตีเท่าไหร่อ่ะ อันนี้นะผมดูชอบนะผมว่าหลักหมื่น
ครับ
2,000 ถึง 30,000เป็นไปได้ไหมเดี๋ยวผมลองดูละเอียดละเอียดอีกที
ขอหน่อยพี่
เนาะ
30,000เลย
พระมันสึกเยอะเลยตรงนี้มันเป็นดวงแดงๆเลยเห็นปะ
ใช่แก้ไม่ได้
มันเป็นดวงอย่างเงี้ยล้างมาก็ฝุ่นหมดอยู่แล้ว
มันหนึ่งอ่ะ
31,000เหรออ่ะจบ
โอเครู้เรื่องพี่
นะ อันนี้จบ31,000นะครับสภาพนี้นะแต่หลังลื่นเงาเลยนะครับผมอ่ะผมรับเช่าทุกสภาพนะแต่แบบเนี้ย